สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาตอบคำถามภายในเพจกันคำถามในวันนี้ก็คือ พี่ครับช่วยแนะนำทีมีคุกกี้ตัวไหนในร้านไมเลดบ้างที่ยังสามารถใช้งานได้จริงนะครับ พอคิดไปคิดมาแล้วน่าสนใจ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำให้ตัวไมเลดที่พอเล่นได้นะครับ อาจจะไม่เก่งขั้นเทพ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอที่จะแบกทีมได้ในเบื้องต้นนะครับไปดูกัน เราจะพูด รวมทุกโหมดไปเลยละกันเนอะเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ไมเลดก็คือตรงนี้นะ มันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ การได้มาก็คือการที่คุณเนี่ยต้องผสมคุกกี้ ถ้าใครสุ่มได้ตัวที่ดีก็แล้วไป แต่ถ้าใครสุ่มไม่ได้ก็สามารถแลกได้ตรงนี้นะครับ มันมีอยู่ล่าสุดที่ patch ของแคมบูเล่นะอ่ะเดี๋ยวก็ไล่ไปเลยทีละตัวนะครับแคมบูเล่เป็นตัวที่ยังคงใช้งานได้จริงอยู่ แบกทีมได้ยังเป็น meta อเนกประสงค์มาก ตีบอสก็ได้ arena ก็เทพนะครับ ลงด่านก็โคตรเทพตัวนี้ ไม่ควรพลาดยังไงก็ไปหามาใช้ ไม่ต้องหลายดาวหรอก เอาแค่ว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่นะ มีสัก2ดาว3ดาวเนี่ยแบกทีมได้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับดูที่ซ้ายเป็นหลักนะ มอสซาเรลล่าครับตัวซ้ายล่าง ซ้ายล่างเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ลงด่านโคตรเก่ง คือในเกมอะถ้าไม่นับตัว Ancient Legend หรือว่าตัวที่เป็นตัวหายากนะครับมอสซาเรลล่าเป็นตัวลงด่านได้เบอร์ต้นๆด้วยลองจากแคมบูเล่คือไปคู่กันก็ได้อเนกประสงค์มากนะครับ แต่ว่ามันจะได้แค่โหมดเดียว ถ้าใครเป็นมือใหม่สายลงด่านผมมองว่าน่าแลกมาใช้นะเอาสัก1ดาว2ดาวก่อนนะครับ ที่เหลือไม่มีมาแถวนี้ แถวนี้มี1ตัวก็จะเป็นเฟตูชิเน่ปัจจุบันยังคงน่าปั้นมากๆอยู่นะครับ อยู่ในทีม meta arena ไม่ว่าจะเป็นทีมสองแท้งอะไรก็ว่าไป โอ้โหสองแท้งเฟตูชิเน่บาชิเค้กเฟตูชิเน่ป้าโฮลี่เฟตูชิเน่ฟินองเซียโคตรเยอะเลย ตัวนี้น่าปั้นมากอเนกประสงค์ด้วย ลงด่านก็โคตรดีนะครับไป ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าบาชิเค้กอารมณ์จะคล้ายกับเฟตูชิเน่เลย คือมักจะไปคู่กัน แต่ตัวนี้มีข้อดีมากกว่าในเรื่องของ arena นะ ผมมองว่าทีมจะหลากหลายกว่า เพราะว่าเขามีการ block buff แต่ถ้าเป็นสายลงด่านเนี่ยผมเชียร์เฟตูชิเน่นะ ถ้าเป็นสายลงด่านจ๋าเนี่ยผมจะเชียร์บาชิเค้กมากกว่า เพราะว่าบาชิมันมีการ block buff แล้วจะเล่นได้ค่อนข้าง feel แบบ feel ยังไงอะคือป้องกันทีมที่มันเก่งๆได้เบื้องต้น ลองดูแล้วแต่คนนะครับ บาสนี่ปั้นได้ มาแถวนี้ แถวนี้จะเป็นลูกอมมิ้นนะครับ หลายคนมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะเก่งเลย แต่ถ้าคุณลองเปิดใจดูสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ คุณอาจจะยังไม่มี Snapdragon แต่ลูกอมมิ้นน่ะถ้าคุณไปเจาะลึก buff ของเขานะครับ buff เขาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกับSnapdragon มาก นี่นะ มันคล้ายมากจนแบบโอ้โหแทบจะเป็น buff เดียวกัน แต่ข้อเสียของตัวนี้คือ มันมีโอกาสที่จะตายได้ Snap เนี่ยมันไม่ตายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่มี Snapdragon ในตอนแรก ผมมองว่าตัวนี้พอใช้ทดแทนได้เบื้องต้นนะครับ ต่อมาเป็นแถวนี้ก็จะเป็น Rockstar กับเจ้าท้าตาแตง Rockstar หน้าปั้นนะ ผมมองว่าเป็นตัวอเนกประสงค์ในเรื่องของโหมด พวกลงด่านหรือว่าโหมดที่เกี่ยวกับการตีบอสกิลเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่แย่นะครับ โคตรน่าปั้น แต่ว่า arena อาจจะเป็นทีมที่ rank ไม่สูงเท่าไหร่ยังพอเล่นได้ แต่ถ้า rank สูงมากเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้ว ลองมาก็เป็นท้าตาแตงตัวนี้จะได้เรื่องของการลงด่านนะครับ ผมมองว่าลงด่านยังโอเคอยู่นะ เป็นรองแค่แคมบูเล่กับไอ้เจ้า อะไรวะ มอสซาเรลล่าก็ถือว่าไปด้วยกันได้ ถ้าใครเป็นสายลงด่านเบื้องต้นสามารถแบกทีมได้นะครับ มาที่แถวนี้ แถวนี้มันจะมีมาการีนใช่ไหมมาการีนเป็นตัวที่ลงด่านได้ประมาณหนึ่งไม่ถึงขั้นแย่หรอกแต่ก็พอที่จะแบกทีมได้เบื้องต้น แต่จุดเด่นเขาจะเป็นการตีบอสกิลนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นมือใหม่ แล้วอยากมีกิลดีเนี่ย คุณอาจจะลองเปิดใจปั้นตัวนี้มาก่อนก็ได้ แต่ผมมองว่าเบื้องต้นอ่ะในตอนแรกมันจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้งานได้น้อย และกว่าคุณจะมีกิลดีๆเนี่ย คุณต้องมีทีมพวกทีมลงด่านทีม arena ที่เป็นทรงก่อนดังนั้นตัวนี้ผมมองว่าปั้นได้นะ แต่ถ้าของยังไม่แน่นจริง เดี๋ยวค่อยปั้นนะครับ แถวนี้ก็จะมีลูกพุนลูกพุนเป็นตัวที่ตีบอสโคตรเทพเป็น damage หลักตัวแบบระดับ SS เลย แต่ว่าเรื่องของ arena เนี่ยต้องยอมรับว่าตัวนี้ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับ ไม่มีทีม arena แต่เรื่องของการลงด่านมันโอเคว่ะ ตั้งแต่โหมดบีชีตมานะผมเห็นหลายคนเนี่ยจับเจ้าพุนไปลงด่านเยอะมาก แล้วก็ด่านทั่วไปไม่น่ามีปัญหานะครับ damage แรงจัดจ้านตัวนี้ ผมมองว่าก็น่าเก็บอีกหนึ่งตัว โดนัทผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วข้ามไปเลยนะ อันไหนไม่คุ้มเราจะข้ามไปเลยนะครับ โอ้หลังๆไม่ค่อยมีตัวไหนน่าปั้นแล้ว เราจะพยายามคัดตัวที่มันเจ๋งจริง ๆ นะครับ มานี่แถวนี้เลยฟีนองเซีย ฟีนองเซียก็คือซ้ายบนนะครับ เป็นตัวผู้หญิงนะ ตัวนี้จะค่อนข้างอเนกประสงค์มากในเรื่องของ candy มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือ มันเก่งแหละ แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณกว่าจะได้ใช้มันจริงจัง คือคุณต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับ ในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ มาทำ candy มันเว้ย ก็อาจจะต้องเสียสละเวลานิดหนึ่ง แต่โดยรวมโคตรน่าปั้นนะครับ ไปกับทีม arena ได้หลายทีมมาก ลงด่านก็เจ๋งนะ ตัวนี้ยังคงหน้าแรกนะครับ โอเค แถวนี้ไม่มีแล้ว แถวนี้ไม่มีนะครับ ซีลอนก็เล่นยากใช่ไหมไม่เอา อ๋อแถวนี้ไม่เอาแล้วแถวนี้ไม่เอาไม่เอามาแถวนี้เลยแถวนี้ล่างขวาครับเอ้ยล่างซ้ายล่างซ้ายจะเป็นพาเฟ่เป็นคุกกี้หนึ่งตัวที่ผมมองว่าอเนกประสงค์แล้วก็เล่นงานแบบยังไงอะเล่นงานคู่แข่งที่เป็นสายน้ำแข็งได้ค่อนข้างชิล ในสาย arena นะผมมองว่าปั้นได้ยิ่งคู่กับ Snapdragon เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลงทีม meta ได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นคู่ damage ของอาลิลลี่ราชินีลิลลี่แบล็คเพิร์ลโกชีสราชินีโกชีสแบล็คเพิร์ลได้หมดนะครับขอแค่มีพาเฟ่มาคอย support ทีมเจ๋งลงด่านก็โอเคดีมาก โอ้โหต่อมาเป็นน้ำหมึกกับฉลามเชอร์เบตจริงๆเก่งทั้งคู่แหละแต่ว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นแล้วไม่เอานะครับข้ามเลย ลูกเกดดำเนี่ยจะเป็นไปทางสายตีบอสนะครับผมมองว่าณเวลานี้ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่แล้วนะ คือมันต้องรอทีมเป็นทรงก่อนมันมีทีมตีบอสสำหรับมือใหม่ที่ไม่ต้องใช้ลูกเกดก็ได้นะครับดังนั้นผมมองว่ายากนะเอาเป็นว่าถ้าใครจะทำทีมตีบอสจริงจังเดี๋ยวค่อยมาแลกก็ได้ไม่เสียหายนะครับ แถวนี้ไม่มีแถวนี้ มาแลนด์ก็เพิ่งจะล่วง meta ไปเอาเป็นว่าไม่ต้องปั้นนะครับ มาแถวนี้ ก็น่าจะใกล้หมดแล้วใช่ไหม โอเค มีจะเป็นตัวตีบอสว่ะผมมองว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าคุณจัดทีมตีบอสอะยังไงก็ต้องใช้อย่างเจ้า มินช็อกโก้นะครับมินช็อกโก้ก็ใช้แค่ buff ในการเพิ่มความเร็วการโจมตีคุณอาจจะจับไปใส่วิหารก็ได้ไม่ต้องเปลืองดาวลูกกวาดนะครับถูกไหมจับใส่วิหารแล้วก็ไปตีเทวทูตทีมมีง่ายๆเพียบไปลองหาดูแล้วก็ เจ้า น้ำตาลหิมะนะครับเป็นตัวที่ลงด่านโอเคมากแต่ว่าต้องไปใส่ topping cool time แล้วก็ทำ candy นะครับรวมถึง arena ก็จะเจอบ้างในทีมเฉพาะบางทีมอันนี้แล้วแต่คนก็ยังพอได้แหละถ้า rank ไม่สูงมากแล้วคุณไปมือใหม่เนี่ยผมมองว่าเอามา combo กับราชินีได้เพราะราชินีคุณสามารถหาได้จากตู้ใช่ไหมครับแล้วก็บอสกิลไอ้เจ้าน้ำตาลหิมะสามารถตีบอสกิลได้นะจะเป็นบอสมังกรนะครับเบื้องต้นก็ทำคะแนนได้ดีแหละแต่ไม่ถึงขั้นกับทีม meta ขนาดนั้นเอาเป็นว่าเลือกใช้เหมาะสมนะครับอ่ะโดยรวมผมว่าตัวที่คุ้มที่สุดในร้านไมเลทนะเวลานี้จะเป็นแคมโบเล่ลองมาก็จะเป็นพวกบาร์ชีสเค้กกับเฟตูชิเน่นะครับแล้วถัดมาจริงๆจะเป็นพวกอาสายลีน่าอย่างฟินองเซียกับพาเฟ่ที่เหลือก็แล้วแต่จุดประสงค์ว่าเราจะปั้นไปทำอะไรเลือกให้เหมาะกับเรานะครับวันนี้เราก็มาตอบคำถามให้แล้วนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ